สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องไอ้เฟิรน์ Chanel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้อ่อมเนื้อค่ะ อ่อมเนื้อนะคะ ใส่ผักเยอะๆเลยค่ะ นี่ทุกคนแล้วเราก็ใส่ มะเขือพวงด้วยนะคะ ข้าวเหนียวไม่มีนะคะ วันนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็มีปลาทอดนะคะ ปลาช่อนทอด นี่ตัว น้อยๆ ปลาน้อย ปลาช่อนทอดค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ สดน้ำแซ่บมาก ทุกคน ผักเยอะๆไปเลยนะคะ นี่ ใส่เนื้อด้วยผ้าขี้ริ้ว นี่นะคะ คำแรกลองสิ อร่อย ข้าวคำโตๆไปเลย แซ่บมากค่ะทุกคน มาค่ะ คนไหนที่ยังไม่ได้กินข้าวเนาะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ เนื่องจากเฟิร์นอัดคลิปแล้วตอนเนี้ย คลิปที่เฟิร์นอัดอยู่อะมันหลุดนะคะ มันตัดไปเลย พอตัดปุ๊บ เสียงที่เราบันทึก หรืออัดวิดีโอไว้ มันก็เลยตัดไปด้วยพร้อมกัน เฟิร์นก็เลย เสียดายคลิปอะตั้งใจทำแล้วอะมันก็เลย มาพากย์เสียงใส่นะคะ มันอาจจะไม่ได้อรรถรสในการรับชมนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ต้องขออภัยจริงๆเลยค่ะ มันพลาดแบบนี้หลายรอบแล้วด้วย แต่คนไหนที่ชอบกินผักนะคะ แนะนำเลยนะคะ เมนูนี้ ใส่ผัก หลายอย่างมาก แล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะคะ เข้ากันได้ดีค่ะ กินกับปลาทอดนะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคน พี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ฝากช่องไอ้เฟิรน์ Channel ด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้พิจารณาสักช่องนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ และติดตามนะ จากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจทั้ง ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ